ยี่สิบเอ็ด ครับ multiple alleles ตัวอย่างเด่นชัดมากๆก็คือหมู่เลือดครับ หมู่เลือดในระบบ เอ บี โอ คือหมู่เลือด เอ บี โอ เนี่ย เวลามันปรากฏออกมาฮะ เอ บี โอ system เนี่ยแหละนะครับ เวลาหมู่เลือดที่ปรากฏออกมา ไม่ว่าเราจะหมู่เลือด A หมู่เลือด O หมู่เลือด B หมู่เลือด เอ บี ก็ตามที หมู่เลือดของเราคือหนึ่งลักษณะ โอเคไหมครับ มันคือหนึ่งลักษณะ แต่หนึ่งลักษณะของเรานั้นเนี่ย มันดันมีเรียกว่าเป็นอัลลีนนะครับ อัลลีนหรือว่ายีนเนี่ยที่มาควบคุมการแสดงออกเป็นหมู่ A หมู่ O หมู่ เอ บี อะไรของพวกเราเนี่ย มันมี สาม ตัวนะครับ อัลลีนตัวแรกก็คือเป็น ไอ เอ นะครับ ตัวที่ สอง คือ ไอ บี และก็ตัวที่ สาม คือ I เล็ก อย่างเงี้ยนะฮะ เรากำหนดนักวิทยาศาสตร์กำหนดเนาะนะครับว่า อ๋อ ไอ เอ เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเป็นอัลลีนเด่น หรือว่าเป็นยีนเด่นของการควบคุมลักษณะ เพื่อให้มนุษย์เนี่ยแสดงลักษณะหมู่เลือดออกมาเป็นหมู่ A ไอ บี เนี่ยให้เป็นยีนเด่นเหมือนกัน I เล็กเนี่ยนะครับให้โอเคนะฮะให้เป็นลักษณะแบบหมู่ O นะครับไหนดูซิโอเคพี่ก็บอกเดาค่ะนะครับตอบข้อ สี่ คนอื่นได้ไหม อันนี้ใบให้แล้วนะ นี่นี่กำลังแบบอารัมภบทให้นะครับว่า multiple แปลว่าเยอะอยู่แล้ว alleles alleles เนี่ยก็คือนี่แหละไอ้ที่เรากำหนดมาให้เขานี่แหละ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ในที่นี้เราให้เป็น ไอ เอ ไอ บี I เล็กใช่ไหมครับ ควบคุมลักษณะตึ๊ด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 ว่ากันไปนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งตรงนี้ อีกรอบหนึ่งนะตรงนี้นะ multiple alleles คือ หนึ่งลักษณะหนึ่งลักษณะนั้นเนี่ยหมู่เลือดของเราใช่ไหมครับหมู่เลือดเราอาจจะแสดงออกมาเป็นหมู่ A หมู่ B หมู่ เอ บี หรือหมู่ O ก็ได้นั่นคือหนึ่งลักษณะ แต่มันถูกควบคุมด้วย หนึ่ง สอง สาม ถูกควบคุมด้วยอัลลีนสามชนิดนะไม่ใช่สามชนิดต้องบอกว่าสองชนิดขึ้นไปนะครับถ้าสองชนิดขึ้นไปเรียก multiple แล้วแต่เวลาอยู่นะมันอยู่เป็นคู่คู่เดียวนะครับยีนหนึ่งคู่นะครับคู่เดียวนี่แหละนะครับเพราะมันใช้คำว่าคู่ไงนะครับแต่ว่าไอตัวยีนที่มาเข้าคู่กันเนี่ยรูปแบบมันเนี่ยมันมีหลายลักษณะเธอนะครับนี่ก็คือหลายประเภทหลายรูปแบบนะครับแต่ยีนนั้นแตกต่างกันได้มากกว่า สอง แบบวิดีใจด้วยนะเคลียร์ไหมครับทุกคนคนที่ตอบข้อ สี่ มาเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมนะครับเนี่ยเคลียร์กันแบบนี้เลยหน้างานนะครับ